สมาคมท่องเที่ยวและบริการศรีราชาเกาะสีชังนะคะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมงานศรีราชาเบย์เคาท์ดาวน์ Fireworks 2025 ที่จะจัดงานเคาท์ดาวน์ขึ้นในค่ำคืนของวันที่ 31 ธันวาคมนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองศรีราชา นายสุรชัย ชัยตระกูลทองประธานที่ปรึกษากิติมาศักดิ์สมาคมท่องเที่ยวและบริการศรีราชาเกาะสีชัง พร้อมด้วยทันตแพทย์หญิงณัฐสรัย ชัยจินดารัตน์นายกสมาคมท่องเที่ยวและบริการศรีราชาเกาะสีชัง นางอัมภัยศักดานุกูลจิตสไลวินสกี้ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรี และนายเอกสิทธิ์อ่ำชะอ้อน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เตรียมจัดโครงการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมศรีราชาเบย์เคาท์ดาวน์ Fireworks 2025 ซึ่งจัดขึ้นในค่ำคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ที่บริเวณอ่าวศรีราชาใกล้เกาะลอย เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ศรีราชานายสุรชัยได้เปิดเผยค่ะว่างานเขาดาวปีนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยมีการจุดพลุอลังการนานากว่า 10 นาที บริเวณอ่าวศรีราชา ผู้ชมสามารถเพลิดเพลินกับความงดงามของพลุจากจุดต่างๆในตัวเมืองศรีราชา และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนหลายแห่ง อย่างเช่นททท.สำนักงานพัทยา และโรงแรมในพื้นที่ศรีราชาส่วนทางด้านทันตแพทย์หญิงณัสรัยชี้แจงค่ะว่านอกจากการจุดพลุแล้วนะคะโรงแรมในพื้นที่ก็ยังมีกิจกรรมพิเศษหลากหลายทั้งดินเนอร์เคาท์ดาวน์และการแสดงภายในโรงแรมผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามกับโรงแรมได้โดยตรงพร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่แพ้งานพลุพัทยาขณะที่ทางด้านนายเอกสิทธิ์ได้กล่าวเสริมว่ากิจกรรมนี้ไม่เพียงช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในศรีราชาแต่ว่ายังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนพร้อมทั้งส่งเสริมชื่อเสียงของศรีราชาให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างซึ่งก็คาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในอนาคตจึงขอเชิญชวนร่วมงานศรีราชาเบย์เคาท์ดาวน์ Fireworks 2025 ในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ความสุขสนุกสนานพร้อมชมพลุที่สวยงามที่สุดของศรีราชา ส่วนทางด้านนายมนัสมีพงศ์ผู้บริหารตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะคะได้มีการจัดพิธีเปิดตัวเรือสะเทินน้ำสะเทินบกหนึ่งเดียวในประเทศไทยณตลาดน้ำสี่ภาคเมืองพัทยาชลบุรีโดยใช้งบประมาณกว่า 4 ล้านบาทในการปรับปรุงเรือเอี้ยมจุ้นโบราณให้กลายมาเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกเพื่อมอบประสบการณ์ใหม่ให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนี้นะคะให้บริการพานักท่องเที่ยวล่องชมตลาดน้ำพร้อมสัมผัสความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมไทยเช่นการแสดงนาฏศิลป์มวยทะเล การดวลระนาดเอกและการแสดงดนตรีพื้นบ้านสร้างความประทับใจและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปพร้อมกันนายมนัสเล่าถึงประวัติความเป็นมาของเรือเอี้ยมจุนซึ่งเป็นเรือที่ครอบครัวของเขานะคะเก็บรักษาเอาไว้ตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่2โดยเรือลำนี้ค่ะเคยใช้ลำเลียงสินค้าในอดีตแล้วก็เคยช่วยชีวิตครอบครัวของเขาจากเหตุการณ์ทิ้งระเบิดของข้าศึกในช่วงของสงครามทำให้เรือนี้นะคะกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความแคล้วคลาดปลอดภัยและความเจริญรุ่งเรืองจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาสัมผัสเสน่ห์ของตลาดน้ำสี่ภาคและแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในพัทยาพร้อมสนับสนุนการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจพิเศษและเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมอันหลากหลายของประเทศไทย